ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน
วันที่ 27 ตุลาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 2 กับ 3 เจาะ 23 24 25 36 37 39 ชุด 3 ตัว 583 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่าย วิ่งรูด 6 กับ 7 เจาะ 76 75 78 68 69 และ 66 ชุด 3 ตัว 097 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูด 3 กับ 4 เจาะ 45 46 47 30 31 และ 33 ชุด 3 ตัว 234
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ